สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว กรงลวดครับ นี่ฮะ งานประมาณนี้ครับงานไม้ประดู่ ประตูประดู่พื้นประดู่ หัวไม้มะค่าครับ ตะขอไม้อะไรไม่รู้ครับสั่งมาซื้อมา นี่ครับ ตัวนี้งานกันนกกระจอกเทศครับผมลูกค้าสั่งไว้ตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็ เวลาส่งผมจะส่งไปอย่างนี้นะครับ มีแก้วน้ำแถมให้สองใบ นี่ครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ลูกค้าสั่งผ้ามาด้วยห้าผืน พี่เขาสั่งผ้าด้วยห้าผืนครับ นี่ฮะงานประมาณนี้เลยนี่ นี่ครับ ประตูกับไม้ประดู่ครับ นี่ฮะแบบนี้ครับ หวายพื้นครับ นี่ฮะ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับซีครับ ซีครับผม ประมาณนี้เลยครับ ครับแบบนี้อยู่ กรงเปล่าๆครับไม่รวมผ้าเนี่ยครับกรงแบบนี้ครับ มีตะขอ มีแก้วน้ำสองใบครับอยู่ หกร้อยครับ หกร้อยบาทไม่รวมค่าส่งครับ เนี่ย ถ้าเอาผ้าด้วยผ้าผืนละร้อยครับ นี่ครับบาทประมาณนี้เลยครับกรง สนใจทักมาหรือโทรมาครับศูนย์เก้าห้าเอ้ย ศูนย์ ศูนย์เก้าห้าศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่เก้าครับผม กรงกรงผมทำเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบครับ เพราะว่าไม่มีเวลาทำ ครับเพราะทำงานประจำด้วย กรงก็มีเวลาว่างก็จะมาทำเล็กๆเล็กๆน้อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ท่านใดสนใจก็สั่งไว้ได้ครับผม มีแต่แบบโอนเงินนะครับ ปลายทางไม่มีครับ ปลายทางมีแต่มันค่าส่งมันแพงครับค่าส่ง สองร้อยกว่าบาท ถ้าโอนก็จะถูกครับผมค่าค่าส่งแปดสิบบาทโอน ครับสนใจทักมาครับผม ครับสวัสดีครับ